ได้สักส่วนอะย่อย่อย่อเข่าลง
อะย่อย่อย่ออะย่อย่อย่อ่
เออย่อเข่าลงนี วันนี้เรามาทำโยคะกัน ร่างกายจะได้แข็งแรงอ่ะ นี่ ท่าที่หนึ่งอ่ะวางมือลงนี่ วางมือลงเชิดหน้าขึ้นเออ อ่ะเชิดหน้าขึ้นเออ อ่าอ่ะนั่นนับหนึ่ง
หนึ่ง
ห
หกเจ็ด
กเจ็ด แปด
แปดเก้าสิบ
เก้า สิบเท้าชิดอ่ะ ยืดขึ้นให้ตรงๆจึงหยุดแขนไปเลย ยืดตัว
ห้า
ห้า หก
หก
เจ
เจ็ด
็ด
แป
แปด
ดเก้า
เก้า
สิบ
สิบถูกต้องอ่ะ
อ่ะย่อ
อย่างนี้เลยอ่ะหนึ่ง สอง เอออ่ะ เอออ่ะอ่ะเชิดเชิดมือขึ้นนะเชิดมือเชิดมือนี่อ่ะ หาหามดีๆทำดิ
ไม่เท้าข้างนี้คว่ำ
เออ
สอง
เออ
สาม
สี่เออไม่ต้องจับใหญ่
เอาย่อลงดิลูก
อ่ะหนึ่ง สอง
สอง
สามนี่ลง
ยามีขี้หมา
เออ <laughs>
สิบ
สิบ สอง สาม สี่นี่เลย
ค่อยๆขึ้นไปหาซ้าย
เอออ่ะ ล้มล้มไปอย่างนี้เลยเออเออนั่นแน่ อ่ะนับหนึ่ง
หนึ่งสอ
สอง
ง
หก
เจ็ด
เจ็ด
แป
แปด
ด สอ
สอง
ง
สามว่าอ่ะ
สา ม
อ่ะลงลง อ่ะ ลงได้ที่แล้วนับ
หนึ
เออ่
ง
เอาหน้าผากติดพื้นลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาไป
กำ
กำมือไว้
กำกำกระหามเลยเออเออเออ
เออ อ่าเอาหน้าเอาหน้าผากติดพื้น
อ่ะนับหนึ่ง
สอง
สอง สาม
สา ม
สี่
สี่
ห้าได้สักส่วนอ่ะย่อย่อย่อเข่า
อะ
เอาย่อ
ลง
ย่อย่อย่ออะย่อย่อย่อ่
เอ้ย่อเข่าลงนี
อะย่อย่อย่อ
ย่อเข่าลงอ่ะยกแขนขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะนับหนึ
อันนี้มันเห่มือนห้องน้ำอ่ะ
ง สอง สาม
สา ม สี
สี่่ ห้า
ห้า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออทำไมอ่ะ
ขาสั่น
สา
สาม
ม สี่
สี่ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
แต
แตงโม
งโม
หนึ่งผ
หนึ่งผ
ล
ล
แบ่งออกเป็นสองซีก
สี่
ซีกหนึ่งไปทางซ้าย ซีกหนึ่งมาทางขวาหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง สาม
สี
ข้างหลั่ง วางแบน เอามาทางหน้ากำข้างหลังแบน
หนึ่ง
สอง สาม
สอง
สี่
สาม สี่
ห้า
ห้า สิบสอง สิบสาม สามสิบสาม สามสิบสี่
ออกกำลังกายทุกวันจะได้แข็งแรงนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
ค่ะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจแล้วก็คุณยายก็ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพหมั่นออกกำลังกายนะคะแถมยังเป็นกิจกรรมครอบครัวด้วยนะคะวันนี้
เย
ครูนกเล็กลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทาง
้
YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
บายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บายบาย